นะครับก็เป็นตัวละครที่มาจากดาวอังคาร นะครับไม่มีสิทธิ์ไปหมิ่นประมาทใคร นะครับเพราะฉะนั้นใครเข้าใจว่าสิ่งที่ผมจะเล่าให้ทานเรื่องนี้กดเลขหนึ่ง โอเคครับเข้าใจตามนี้นะครับก็เอาเหมือนมันบ้าง คืออย่างนี้สิครับ จำช่วงที่ บริษัทมนโอม นะครับ นะครับ จำช่วงที่บริษัทมนโอม เปิดตัว เจลอาบน้ำได้ไหมครับ นะครับจำได้ไหมครับ ในช่วงที่เปิดตัวเจลอาบน้ำที่มีโปรโมชั่น จัดโปรช่วงเจลอาบน้ำของบริษัทมนโอม นะครับ มีแม่คนหนึ่ง นะครับที่จากดาวอังคาร นะครับ สั่งโปรนะครับสั่งโปร สองชุด นะครับสองโปรสั่งโปรสองชุดนะครับโอนตังให้แกแล้วนะครับแต่แกไม่ยอมสั่งให้ สั่งจากใครเม่งดาวอังคาร เม่งหัวไม่มีขนนะครับเม่งหัวไม่มีขนนี่ก็เป็นชื่อละครจากดาวอังคารนะครับ เป็นชื่อละครจากดาวอังคาร ไม่ได้มีตัวตน ไม่ได้มีอะไร นะครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งสั่งสินค้า ของบริษัทมนโอมที่ดาวอังคาร เป็นโปรอาบน้ำสองชุด โอนตังนะครับให้พี่เม่งดาวอังคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ พี่เม่งไม่ยอมส่ง ไม่ยอมส่งสินค้ามาที่บริษัทมนโอม ฟังเข้าใจไหมครับพี่เม่งไม่ยอมส่งออเดอร์นี้มาให้กับบริษัทมนโอม เงียบไปนะครับ นะครับ เวลา เอฟ ซี ทวงเนี่ยครับเวลาคุณแม่ท่านนี้ทวงก็ก็บอกว่า เก็บปลายทาง เขาโอนตังมาให้แล้วทำไมต้องเก็บปลายทางล่ะ งงไหมครับ คุณแม่ท่านนี้เขาเลยงงไงว่าฉันโอนตังให้เธอไปแล้วทำไมเธอต้องมาส่งปลายทางให้กับฉันเธอต้องส่งสินค้าให้กับฉันสินะครับเวลาที่แม่คนนี้ทวงถามไปถึงพี่เม่งคนไม่มีหัว คนไม่มีขนที่ดาวอังคาร นะครับ พี่เม่งกลับส่งปลายทางไปให้เขา นะครับพอ ส่งของไปให้ เอฟ ซี ครับ นะ จึงไม่ได้รับเพราะจ่ายตังไปแล้ว เอฟ ซี ท่านนี้ก็เลยไม่ได้รับ คุณแม่ท่านนี้ก็เลยไม่รับเพราะอะไรเพราะแม่เขาจ่ายตังไปแล้วฉันจะต้องจ่ายตังปลายทางทำไมว่าฉันโอนตังให้พี่เม่งดาวอังคารไปแล้ว นะครับ นะ เวลาส่งปลายทางไปคุณแม่เขาก็ไม่รับสิครับ จะรับเรื่องอะไรฉันโอนตังให้แล้วมาเก็บปลายทางของฉันเรื่องอะไร นะครับนะจึงไม่รับ นะครับพอตังไม่ไม่รับแล้วนะครับนะพัสดุกลายเป็นเก็บปลายทางทำให้ เอฟ ซี ไม่พอใจนะครับนะสั่งของอีกรอบหนึ่งนะอันนี้คือสินค้าที่สั่งโปรสองชุดไปเป็นโปรเจลอาบน้ำคุณแม่ท่านนี้โอนตังให้แล้วมีสลิปยืนยันด้วยว่าโอนเข้าบัญชีใคร นี่คือโปรสองโปร โปรเจลอาบน้ำนะครับส่งคุณแม่ท่านนี้โอนเงินมาให้กับอ่า เหม่งคนที่ไม่มีหัวที่ดาวอังคาร นะครับ แต่ เหม่งกลับให้เก็บปลายทาง งงไหมครับงงไหมครับ อันนี้คือโปรที่โปรที่หนึ่งนะ ส่วนเรื่องที่สอง นะครับ คุณแม่ท่านนี้นะครับนะ ได้ทำการสั่งเสื้อ นะครับ ได้ทำการสั่งเสื้อนะครับนะ เดี๋ยวผมจะอธิบาย นะครับ เอฟ ซี สั่งอีกรอบหนึ่งเป็นเสื้อนะครับ เป็นเสื้อให้เก็บปลายทาง นะครับ จึงไม่มีการส่งของให้ เอฟ ซี ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร นะครับจึงไม่ส่งของให้เพิ่งมารู้ทีหลังว่านะครับว่าเครดิตเสีย นะครับจึงโอนตังมาให้ถึงได้รับของ นะครับนี่คือคำเขียนของ ผู้หญิงอ่าคนอ่า เอฟ ซี ปริศนาคนนั้นเขาเขียนมาให้ผมนะครับนี่คืออธิบายมาในไลน์ของผมผมก็งงว่า อ่าทำไมทำไมมีไลน์นี้เด้งขึ้นมานะครับ เอฟ ซี จึงให้คนเนี่ย เอฟ ซี คนเนี้ยนะครับ เอฟ ซี คนเนี้ยแม่คนเนี้ยเลยให้คนนะครับสกลนครเนี่ย นะครับเอาเงินนั้นอะไปทำบุญเสีย นะเพราะว่าสั่งเสื้อไปก็ไม่ได้ก็ยังไม่ได้เสื้อ สั่งอะไรไปก็ไม่ได้ของสั่งของ ที พี สั่งของมนโอมก็ไม่ยอมส่งให้ก็ไม่เคยได้ของแต่ตังโอนไปแล้ว ก็ถามไปก็ไม่เคยได้คำตอบ นะครับคุณแม่ท่านนี้นะครับก็เลยให้คนที่คุณแม่รู้จักที่สกลนครเนี่ยนะครับ นะครับไปเอาเงินนั้นน่ะ นะครับไปทำบุญ นะ นะครับไปทำบุญ นะครับ เงินเนี่ยที่ท่านแม่ท่านเนี้ยโอนมาเนี่ยสองรอบนะ <coughs> อด คนแม่ท่านเนี้ยโอนมาสองรอบนะครับรอบแรกจ่ายค่าของ นะครับรอบสองจ่ายค่าประมูล งาอะไรสักอย่างผมไม่รู้งาอะไรไม่รู้นะ อ่าผมพูด เอฟ ซี เลยให้เอาเงินทั้งหมดเนี้ยไปทำบุญ กูไม่เอาแล้วของเนี่ยไม่เอาแล้ว สั่งของบนโอไม่เคยได้ของเลย เข้าใจไหมครับผมผมสั่งของแม่คนนี้สั่งของบนโอมไม่เคยได้ของเลย ช่วงนั้นก็รู้สึกว่าเราหองระแหงแล้ว เริ่มรู้สึกว่าจะเริ่มมีอาการน้อยใจแล้ว นะครับก็สังเกตไหมครับเวลาช่วงที่เขาอยู่กับ พ่อพระเอกแม่นางเอกเขาไม่เคยปักหมุดไม่เคยขายของให้หมดโอมเลยเข้าใจยังครับ ใครเข้ามากดไลค์ด้วย คนดูสองพันกดไลค์เจ็ดร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยกว่าคนอย่าดูฟรี ยังมีอีกหลายเรื่อง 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 ใครเข้ามากดไลค์ครับอย่าดูฟรีนะครับคนดูสองพัน สองพัน กดไลค์แปดร้อยไม่เอาไม่เอาต้องต้องผมยังมีอีกหลายเรื่อง <coughs> ใครยังไม่ได้กดกดเลยครับกดด่วนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องต่อไป นะครับเดี๋ยวก็จะมาสรุปเรื่องนี้ด้วย เข้ามาแล้วกดไลค์นะครับอย่าดูฟรีนะครับเพราะว่า เป็นกำลังใจให้กันครับฟรีนะ ก็กติกาง่ายกดไลค์ นะครับสวัสดีทุกคนนะครับ นะครับใครเข้ามาตอกบัตรนะครับไม่ดูฟรีจ้าใช่ครับนะ คือ ท่านแม่ท่านนี้นะครับสั่งของบริษัทมนโอม หวังที่จะช่วยเขาเพื่อให้เขามีค่าคอมมิชชั่น แต่เขาไม่เคยส่งยอดให้แอดมินเลย ไม่เคยมียอดจากแอดมินเลย ไม่เคยส่งยอดให้บริษัทมนโอมเลย มนโอมที่ดาวอังคารนะครับ คุณแม่ท่านนี้ก็เลยไม่พอใจ อย่างหนัก ก็เลยให้คนสกลนครนะครับ มา เอาเงินไปทำบุญ นะครับ คือกูไม่เอาแล้วของเนี่ยเอาเงินตรงเนี้ย ไปทำบุญ รอบแรกโอนมานะครับ รอบแรกโอนมาเป็นเงินนะครับ โอนสองครั้งนะครับดูให้ฟังให้ดีนะครับ ใครเข้ามากดไลค์ด้วยนะครับรอบแรกโอนเงินมาเป็นเงิน เจ็ดพันสาม เจ็ดพันสามร้อย บาทถ้วน นะครับผมมีสลิปแต่ผมไม่สามารถโชว์สลิปได้นะครับ ผมไม่สามารถโชว์สลิปได้ และมีชื่อผู้รับด้วยชื่อผู้รับนี่เต็มๆครับ ผมช็อกมากเลยครับ นะครับ เพราะคุณเพราะคุณแม่ที่แอดไลน์ผมมาท่านนี้ท่านมีสลิป ตอนแรกผมไม่เชื่อนะครับผมมาดูสลิปผู้รับเงินโอ้โหชัดเจนเลย นี่ครับสลิปอยู่ตรงนี้แล้วอยู่อยู่ต่อหน้าผมแล้วแต่ผมไม่สามารถ อ่า เอางี้ผมให้ดูยอดเงินดีกว่าเนาะแต่ปิดนี่ไว้ อ่ะ ผมปิดยอดเงินไว้ดีกว่า เห็นไหมครับเป็นเงิน เจ็ดพันสามร้อย บาท เห็นยังครับนี่นี่คือก้อนแรกครับผมขออนุญาตปิดไว้ครับชัดเจนนะครับ อ่าผมไม่เห็นแค่นี้พอ นะครับอันนี้คือเป็นเงินก้อนแรกโอนมา เจ็ดพันสามร้อย บาท ด้วยการสั่ง ของ อะไรทั้งอย่าง เห็นแล้วใช่ไหมครับแต่ผมก็จะปิดชื่อนะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวถูกฟ้องได้ คืออยากให้ เอฟ ซี รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นเรื่องจริงครับใครเข้ามากดไลค์ นะครับ ก้อนที่สอง อ่ะเดี๋ยวผมปิดไว้ดีกว่า ก้อนที่สองโอนเข้ามา หนึ่งหมื่น เก้าร้อย ห้าสิบบาท อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดชื่อก่อนนะครับไม่งั้นจะถูกฟ้องได้เดี๋ยวผมต้องเช็ครายละเอียดก่อนนะครับ อืม อ่ะดูกันนะครับ นี่ครับยาของผมพูดลอยๆ เห็นยอดเงินไหมครับฝ่ามือเห็นไหมครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทโอเคนะครับ โอ้ย เห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมครับ เขาเขาส่งมาเขามีหลักฐานหมดเลยนะครับ ก็แรกโอนมาให้ เจ็ดพันสามร้อย เจ็ดพันสามร้อย บวกอีก หนึ่งหมื่น นะครับ เจ็ดพันสามร้อย นะครับ บวกกับอีก หนึ่งหมื่น เก้าร้อยห้าสิบ บาท เป็นเงินทั้งหมดนะครับหนึ่ง นะครับ นะ เป็นเงินเท่าไหร่ เอฟ ซี ครับ เจ็ดพันสามร้อย บวกกับ หนึ่งศูนย์เก้าห้าศูนย์ เดี๋ยว เป็นเงินเท่าไหร่ครับ เจ็ดพันสามร้อย บวกกับอ่า หนึ่งศูนย์เก้าห้าศูนย์